นี่เราอยู่กันที่ Golden Place พระรามเก้านะคะ เดี๋ยวจะพามาเดินเล่นกันค่ะ เข้ามาก็จะเจอร้านบ้านมะม่วงนะคะ แล้วก็ร้าน อ่า ข้าวแช่ชนทองเสวยค่ะ มีร้านข้าวเหนียวมูนนะคะ แล้วก็มีร้านที่รับคนละครึ่งค่ะ ร้านนี้จะมีขนมไทยนะคะ ค่ะ ผัดเตือน ข้าวตู รับคนละครึ่งด้วยค่ะ มีมากมายหลากหลายเจ้าค่ะ ได้ค่ะ มาเดินชมกันได้นะคะ ร้านครัวตาตุ้งนะคะ ขายอาหารไทยข้าวน้ำพริกกุ้งเสียบข้าวน้ำพริกเรือค่ะ ข้าวเจียวค่ะ ร้านต่อไปจะเป็นฮะบะหมี่เกี๊ยวค่ะ ก็จะมีบะหมี่เกี๊ยว ที่หลากหลาย รายการอาหารนะคะ อ่า ต่อไปร้านแกงทองทวีค่ะ จะมีข้าวแกงต่างๆมากมายเลยค่ะ ผัด มีหมูทอดปลาเก๋าหมูยอค่ะ นี่นะคะ อ่า ค่ะ ประมาณนี้นะคะ มาเดินชมกันได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นร้านครัวพื้นเมืองอีสานบ้านนาค่ะ มีหมูแมลงภู่หก น้ำจิ้มสูตรมะขามลูกชิ้นเมืองทองค่ะ หมูปิ้งไส้กรอกอีสานไส้อั่ว หมูทอดค่ะน้ำพริกหนุ่มแล้วก็แหนมหมู ผัดหมูก็มีค่ะ เหมือนมาอยู่เชียงใหม่ได้นะคะต่อไปเป็นร้านกล้วยปิ้งนะคะ ต้นตำรับร้อยหวีปิ้งด้วยหินลาวาภูเขาไฟรับประกันความอร่อยค่ะ จะเป็นร้านป้าป้อมนะคะ ข้าว ข้าวไก่ย่างห้าดาวเป็ดพะโล้เจ้าสัวค่ะ พอด้านเดินกลับมาก็จะมีเป็ดย่างเจ้าสัวนะคะ หมูสะเต๊ะค่ะ อันนี้ขายยังไงอะคะ
ชุดใหญ่สิบห้าไม้ร้อยห้าบาทจ้ะชุดเล็กสิบไม้เจ็ดสิบบาทจ้ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ นี่ก็จะเป็นร้านคำหนึ่งนะคะ มีบ้าบิ่นสามห้าบาท อันนี้ราคาตรงตามนี้ไหมคะ อ๋อค่ะ ก็จะมีขนมครกต้นตำต้นตำรับสามสิบห้าบาทได้ห้าคู่ ขนมครกรวมสามสิบห้าบาทได้ห้าคู่ แล้วก็ไลเบอรี่นะคะ ขนมถ้วยสามสิบห้าบาทหกชิ้น น้ำมะพร้าวสามสิบห้าบาทหนึ่งขวด มีอบกรอบ มีกรอบทรงเครื่องค่ะหกสิบห้าบาท แล้วก็บ้าบิ่นกล่องละสี่สิบ ขนมเบื้องอบแห้งไส้รวมสิบห้าบาทหนึ่งกล่องค่ะ อ่า ต่อไปเป็นร้านช่ออัญชันนะคะ น้ำฝรั่งสดค่ะ สับปะรด หลักห้าสิบ ค่ะอ๋ออันนี้เป็นแยกกากด้วยใช่ไหม ค่ะ ต่อไปเป็นร้านขนมไทยหม้อดินนะคะ คุณรัฐ ก็จะมี ขนมไทยหม้อดินค่ะเฉาก๊วยสลิ่มลอช่องทับทิมกรอบแปะก๊วยรากบัวค่ะข้าวตังเมี่ยงลาวค่ะตังหน้าตั้งข้าวตังเปล่า อ่า ก็จะอยู่ในหม้อดินเลยนะคะ <laughs> โบกมือได้นะคะ ค่ะ อืม ต่อไปเป็นร้านใบพัดกาแฟค่ะ จะขายกาแฟชากาแฟค่ะ อ่า